โหดแค่ไหนก็ไม่รอด F-16 ส่งด่วนอีกแล้ว บึ้มจรวดหลายลำกล้อง PSL-03 ตัวเด็ดของเขมรเละเป็นขี้เหลือแต่ซาก
ต้นมะพร้าว
โดยก็เรียกได้ว่าทำเอาเขมรหมดหวังไปตามๆกันกับเจ้าตัวท็อปอันเลื่องลือของเขมรอย่าง PSL-03 จรวดหลายลำกล้องของเขมรที่ได้จากพี่จีน ตัวที่เขมรโม้ว่าสามารถยิงไกลถึงหลายตัวเมืองเทศบาลพื้นที่หลายจังหวัดของไทย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ งานนี้มาล่าสุดเองก็ได้มีรายงานว่า ทัพอากาศไทย สั่งส่งด่วน F-16 ผนึกออกคู่กริพเพนเพื่อบินหย่อนไข ถล่มปืนใหญ่ BM-21 ลงใส่ฐานทหารเขมรที่ปราสาทตาควายและตาเมือนธม หลังเขมรไม่สนใดๆ ยิงทำลายปราสาทโบราณสถาน หวังโจมตีทหารไทย โดยก็มีรายงานจากพี่เล็กวาสนานาน่วมว่าวันนี้ 27 กรกฎาคม เวลาประมาณ 11 นาฬิกากองทัพอากาศส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 จำนวน 2 ลำ และเครื่องบินกริพเพน 2 ลำ ออกปฏิบัติการโจมตีพื้นที่ยุทธบริเวณ โดยมีเป้าหมายทหารของทางทหารเขมรในบริเวณปราสาทตาควายและปราสาทตาเมือนธม จังหวัดสุรินทร์ อันถือเป็นจุดที่ทางทหารเขมรได้ตั้งปืนใหญ่และจรวด และได้ยิงข้ามมาทำลายฝั่งประเทศไทย โดยทั้งนี้ผลการปฏิบัติสามารถทำลายเป้าหมายได้ทั้ง2จุด และก็บินกลับฐานปฏิบัติด้วยความปลอดภัย โดยนอกจากนี้ขณะเดียวกันก็ยังมีการรายงาน ว่าตอนนี้จรวดหลายลำกล้อง PSL-03 ตัวเด็ดของเขมรถูกทำลายแล้ว 1 ระบบเหลืออีก 5 ระบบ โดยก็อ้างอิงจากทางด้านเพจไทยนาวีวอ10เรือรบราชนาวีไทย ได้ออกมาเปิดเผยข่าวดีว่ายืนยันจรวดหลายลำกล้อง PSL-03 ตัวทีเด็ดเขมรได้ถูกทำลายแล้ว 1 คัน ข่าวสารกองทัพเรือได้รายงานการปฏิบัติการทำลายระบบขีปนาวุธจากพื้นสู่พื้นแบบหวังผลความแม่นยำสูงระยะยิง 130-160 กิโลเมตร ชนิด PSL-03 ได้สำเร็จ 1 คันต่อระบบ เหลืออีก 5 คันต่อระบบ โดยถ้ากองทัพเขมรแสดงทีท่าที่คุกคามอำนาจอธิปไตยของไทยเมื่อใด กองทัพไทยจะทำการเข้าทำลายทันทีเพื่อความปลอดภัยของประชาชนชาวไทยสำหรับ PSL-03 ที่เข้าประจำการในกองทัพบกเขมรมีจำนวนทั้งสิ้น 6 คันต่อระบบ ซึ่งเป็นของขวัญมือสองจากการมอบให้เปล่าของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนในปี 2023 โดยต่อกับความสำเร็จของการทำลายเจ้าตัวจรวด PSL-03 นะครับ ก็สืบเนื่องจากในเมื่อวานนี้ได้มีการเปิดเผยพิกัดของคลังเก็บอาวุธเขมรที่เป็นที่เก็บ PSL-03 ไว้ 1 คันที่จังหวัดกำปงสปือกัมพูชานั่นเองครับ ซึ่งสำหรับ PSL-03 ขีปนาวุธระยะไกลเขมรมีในครอบครอง ทันสมัยสุดในกองทัพ เสี่ยงถูกใช้เหตุปะทะชายแดนหลังพบจรวดยิงได้ไกลถึง 130 กิโลเมตร มีใช้แค่ 4 ประเทศทั่วโลก นับตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคม 68 เกิดเหตุปะทะอย่างต่อเนื่อง ตามแนวชายแดนไทยเขมร ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและสุรินทร์ โดยกองทัพภาคที่ 2 ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างได้รายงานผ่านศูนย์ปฏิบัติการในพื้นที่ ว่ามีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของระบบยิงจรวดหลายลำกล้องจากฝั่งเขมรในรัศมีใกล้แนวปะทะ หนึ่งในอาวุธที่ถูกระบุว่าอาจมีความเสี่ยงหากถูกใช้งานจริงคือ PHL-03 ซึ่งเป็นระบบยิงจรวดที่มีระยะยิงไกลกว่าอาวุธสนับสนุนทั่วไปหลายเท่าตัว และสามารถปฏิบัติการได้ในระยะเวลาอันสั้น เพราะในก่อนหน้านี้เขมรถอยกองกำลังอาจจะเตรียมใช้ PHL-03 ปูพรมใส่ไทย แต่ทางกองทัพมีอาวุธที่รับมือได้ ประชาชนอย่าตระหนกจงมั่นใจในกองทัพไทย โดยความเคลื่อนไหวล่าสุดจากแนวชายแดนทัพภาค 2 ส่งสัญญาณเตือนชัดเขมรถอนกำลังจากบางพื้นที่ ไม่ใช่เพื่อถอยหนีแต่คาดว่ากำลังจัดแถวรบใหม่ เตรียมพร้อมใช้ระบบจรวดหลายลำกล้อง PHL-03 ที่ยิงได้ไกลทะลุ 100 กว่ากิโลเมตร ครอบคลุมแนวชายแดนไทย ทั้งสระแก้ว อุบล ศรีสะเกษโดยมีการเคลื่อนย้ายรถลำเลียงกระสุนและเรดาร์ควบคุมการยิง เข้าใกล้เขตแดนมากขึ้น แม้ยังไม่มีสัญญาณว่าจะเปิดฉากยิงทันที แต่ทุกฝีก้าวคือการจัดหมากสงครามแบบมีแผนกองทัพบกไทยยืนยันรู้ความเคลื่อนไหวทุกจุด มีระบบตรวจจับหัวรบ การยิงแบบลำกล้องหลายทิศทาง รวมถึงมาตรการโต้กลับทันที จากอากาศและภาคพื้น ปืนใหญ่ลำกล้องไกลในฝั่งไทยก็เตรียมพร้อมยิงสวนเช่นกัน หากอีกฝ่ายตัดสินใจผิดพลาด เพราะไม่ใช่ครั้งแรกที่เขมรใช้ PHL-03 เป็นเครื่องมือกดดัน แต่ครั้งนี้มีการคาดการณ์จากสายข่าวว่าอาจมีความพยายามจะใช้จริง หากความขัดแย้งลุกลาม ไทยยังยืนยันแนวทางสันติ แต่หากอีกฝ่ายบีบให้ต้องเลือกป้องกันประเทศ การตอบโต้จะไม่ใช่แค่ป้องกัน แต่คือถอนรากถอนโคน
นี่มันจอดอยู่ตรงนี้นะเนี่ย น่าจะเป็น ในจังหวัดกำปงสปือ ทางด้านทิศตะวันตกของกรุงพนมเปญ ทิศตะวันออกของจังหวัดตราด นะครับอยู่ที่ ศูนย์
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย
มีต้นมะพร้าว
เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน
เยอะๆนะ
ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า
ครับนี่
เล่าไปเรื่อย
มีอยู่6
Daily Drama